โอเค อีกนิดนึงนะครับ อีกฟังก์ชันหนึ่งที่อยากแนะนำก็คือ ในบางครั้งเราทำการ คำนวณหา พื้นที่นะครับพื้นที่ก่อน นะครับ อย่างเช่น ผมปิดนี่ไปก่อนจะได้ไม่สับสนนะครับ เวลาเราคำนวณหาพื้นที่วงกลม นะครับ สูตรที่เราใช้ในการคำนวณก็คือ pi r กำลังสองนะครับ ซึ่งตัว pi ตัวนี้นี่แหละที่ นิสิตหลายคนมักจะ ใช้ 22 ส่วน 7 นะครับ เพราะเรียนมาแบบนั้น ซึ่งในตอนนี้นะครับเราจะไม่ใช้แล้วนะครับ 22 ส่วน 7 เพราะมันผิด นะครับ มันผิด ถ้าเราใช้เครื่องคำนวณหรือเครื่องคิดเลขนะครับ มันจะมีปุ่มพาย ให้เรากดปุ่มพายนั้น นะครับ เราไม่ควรใช้ 22 ส่วน 7 หรือ 3.14 นะครับ หรือถ้าเราใช้ Microsoft Excel นะครับ เช่น ผมอยาก หาว่าค่าพายอย่างเช่น ผมจะเอาช่อง A20 นี้นะครับ เรามาใส่สูตร เวลาใส่สูตรเหมือนเดิมต้องกดเท่ากับ นะครับ ฟังก์ชัน pi ให้นิสิตพิมพ์คำว่า pi ก็คือ pi เขาจะมีฟังก์ชันขึ้นมาให้นะครับ ก็คือ <coughs> จะบอกว่า ฟังก์ชันนี้จะให้ค่าของ pi ก็คือ 3.14159266535 อะไรเนี่ยนะครับ ไปเรื่อยๆเลย โดยที่มีความละเอียดถึง 15 ตำแหน่ง ซึ่งเพียงพอ นะครับ ดีกว่า 3.14 ดีกว่า 22 ส่วน 7 แน่ๆ เพราะฉะนั้นถ้าเราต้องการใช้ค่า pi เราก็กดดับเบิลคลิก นะครับ หน้าตาของฟังก์ชัน pi ก็คือเราวงเล็บเปิดและวงเล็บปิด นะครับ เขาก็จะให้ค่าของ pi มา เพราะฉะนั้น สมมติผมมี รัศมีคือ 1 เป็น 2 แล้วกันนะครับ เพราะฉะนั้นพื้นที่ ก็คือ นะครับ เวลาใส่สูตรก็คือ เราก็บอกว่าพื้นที่คือ ก็คือเท่ากับ pi คูณนะครับ เครื่องหมายคูณของ Excel คือ เครื่องหมาย star นะครับ แบบนี้ นะครับ พื้นที่วงกลมคือ pi คูณกับรัศมี ยกกำลังสองนะครับ เวลาเราต้องการยกกำลังสอง เราสามารถทำได้2แบบก็คือ เราคูณตัวเลขตัวเดิม ก็คือการคูณ2ครั้งก็คือยกกำลังสองหรือนะครับ เราใช้ เครื่องหมายยกกำลัง เครื่องหมายยกกำลังจะเป็นเครื่องหมายแบบนี้นะครับ ที่เป็นหมวกแคปนะครับ ถ้าบนคีย์บอร์ดก็จะอยู่ตรงเลข6นะครับแต่ถ้าอยู่ใน โทรศัพท์มือถือหรือว่า layout ของคีย์บอร์ดแบบอื่นนะครับก็ลองหาเครื่องหมายที่เป็นสัญลักษณ์แบบนี้นะครับ ก็คือ r ยกกำลังสองแบบนี้ นะครับ เพราะฉะนั้น <coughs> พายประมาณ3นะครับ r กำลังสอง2คูณ2เป็น4นะครับ4คูณ3 12นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นวิธีการใช้ ฟังก์ชัน pi นะครับเพื่อคำนวณหาพื้นที่ นะครับของวงกลม นะครับ โอเคสำหรับ วิดีโอนี้นะครับเราก็ คุ้นเคยนะครับกับตัวฟังก์ชันของ โปรแกรม Microsoft Excel มากขึ้นแล้วนะครับ โอเคนะครับ